สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ ผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิตเป็นกระจกสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเราค่ะ วันนี้ขอเล่าเรื่องกฎแห่งกระจกค่ะ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่แป๊กเคยได้อ่านนะคะ แล้วก็มีแนวความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรื่องในหนังสือนะมีอยู่ว่ามีผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ เป็นแม่บ้านค่ะ เธอแต่งงานมีสามีแล้วก็มีลูกหนึ่งคน อายุก็กำลังจะเข้าวัยรุ่นเลยล่ะค่ะ อยู่ประถม5 ปัญหาของเธอก็คือว่า ลูกเธอเนี่ยโดนรังแกที่โรงเรียน แล้วก็เพื่อนๆไม่ยอมให้เข้ากลุ่มเล่นเบสบอล เนื่องจากว่าลูกของเธอเล่นไม่เก่ง แต่ว่าสิ่งที่เธอกังวลไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ เธอกังวลเนื่องจากว่า ลูกมีปัญหาเนี้ย แต่ว่าลูกอ่ะไม่เคยเอาปัญหาเนี้ยมาปรึกษาเธอเลย จนกระทั่งบังเอิญวันหนึ่งเนี่ยเธอไปเห็นว่าลูกโดนเพื่อน รังแกจริงๆ แล้วพอกลับมาบ้านก็ถามถึงเรื่องนี้ ลูกก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แป๊กเข้าใจความเจ็บปวดของคุณแม่คนนี้มากๆเลยนะคะ เพราะแป๊กก็เป็นแม่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่ลูกมีปัญหา เราก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากให้ลูกนึกถึง อยากให้ลูกเอาปัญหามาเล่าให้เราฟัง เราอาจจะแก้ได้แก้ไม่ได้ แต่เราก็ยังพอที่จะช่วยบรรเทาลูกได้ แต่ว่าเวลาที่ลูกปิดบังปัญหาจากเราเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปแก้ปัญหาให้กับลูกเลย พอเรื่องมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เธอก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับสามี สามีก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาใหญ่อะไร แต่ว่าโอเค ก็ให้เบอร์โทรศัพท์กับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับนักจิตวิทยาให้เธอโทรไป ตอนแรกเนี่ยเธอก็ไม่อยากโทร เพราะว่าไม่อยากเอาปัญหาส่วนตัวไปเล่าให้กับคนไม่รู้จักฟังใช่ไหมคะ แต่ว่าปัญหาของลูกชายเนี่ยเป็นปัญหาที่ เธอกุ้มใจมากๆ แล้วก็อยากให้แบบพ้นจากปัญหานี้สักที เธอก็ยอมที่จะโทรไปหาคนแปลกหน้าเพื่อที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง พอเขาฟังเรื่องของเธอจบเนี่ย สิ่งแรกที่เขาพูดเลยก็คือว่า คุณกำลังเกลียดคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณหรือเปล่า ซึ่งเธอก็งงมากๆเลยค่ะ ว่ามันเกี่ยวอะไรกับปัญหาของลูกชายที่เธอเจอ แล้วเขายังบอกอีกค่ะว่าคุณน่ะไม่เคยนึกขอบคุณคนที่คุณควรจะขอบคุณเลย นอกจากนั้นคุณยังเกลียดชังพวกเขาอีกใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เธอ ประหลาดใจมากๆเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกัน แต่จริงๆค่ะ เพราะว่าในชีวิตเธอเนี่ย เธอเกลียดพ่อของเธอมาเป็นเวลา 20 ปี แล้วก็ไม่ยอมพูดกับพ่อเลย แล้วก็ในขณะที่สามีนะคะ เธอไม่ได้เกลียดค่ะ แต่เธอก็ไม่เคย เคารพ เธอดูถูกสามีว่าสามีอ่ะเป็นคนที่แบบไม่มีการศึกษาเลยต้องทำอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุก ทั้งๆที่เขาเองอ่ะก็เป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือทำงานเพื่อหาเลี้ยง ครอบครัวนะคะ แต่เธอก็ไม่เคยให้ความเคารพเขาเลย และเนี่ยก็คือเหตุผลหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้เธอประสบปัญหาชีวิตณตอนนี้ คุณคิดว่ามันเกี่ยวเนื่องกันไหมคะ แต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องกันค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเนี่ยคือกฎแห่งกระจกค่ะ มันจะสะท้อนทุกอย่างที่อยู่ในจิตใจของเราออกมาหมดเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเลยค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นมาอย่างมีเหตุมีผล และเกิดขึ้นมาเพื่อให้คุณแก้ไขมัน และเติบโตไปกับมัน และข่าวดีก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคนนะคะ มันจะพอเหมาะกับแต่ละคนค่ะ และคุณจะสามารถแก้ปัญหามันได้ มันจะไม่มีปัญหาอะไรใหญ่เกินกว่าที่คุณจะแก้ได้ ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อให้คุณฝ่าฟันก้าวข้ามมัน ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้คุณปล่อยวาง แล้วก็ไปต่อ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณว่าจะมองเห็นมันหรือเปล่า สุดท้ายเนี้ยนี่คือกฎแห่งกระจก มันจะสะท้อนทุกอย่างที่อยู่ในจิตใจของคุณออกมา ถ้าจิตใจของคุณข้างในเป็นทุกข์นะคะ สิ่งที่มันจะสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนเลยคือเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ย ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานา แต่ในทางกลับกัน ถ้าจิตใจของคุณเต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวตลอดเวลานะคะ สิ่งต่างๆที่ดีๆ ก็จะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะที่ 50 something สวัสดีค่ะ